เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยะ ยัง ภะคะวา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทาเย ตันตะโข ภะคะวา ปัจจะวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสิ เทวะเม ภิกขะเว อันตา ปัพพะชิเตนะ นะเส วิตัพพา โย จายัง กาเมสุ กามะสุขัง อะ สุขังลิกานุโยโค หีโน คัมโม โปชุชะนิโก อะนะริโก อะนัตถะสัตหิโต โย จายัง อัตตะลิกะมะถานุโค ทุกโข อะนะริ โย อะนัตถะสัตหิโต เอเต เต ภิกขะเว อุโภ อันเต อนุปะคัมมะ มัชฌิมา ปะฏิปะทา ตะถาคะ เตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญายะกะระณี อุปะสะมายะ อภิญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตันติ กะตะมา จะ สา ภิกขะเว มัชฌิมา ปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญายะกะระณี อุปะสะมายะ อภิญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตันติ อะ ยะเมวะ อะริโย อัฏฐัง คิโก มัคโข เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมากัปปะ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโข สา ภิกขะเว มัชฌิมา ปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญายะกะระณี อุปะสะ มายะ อภิญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตันติ อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชะราปิทุกขา มะระณัมปิทุกขัง โสกะปะริเทวะทุกขะโทมะนัสสุปายายาสาสิสาปิทุกขา อัปปิเห เยหิสัมปะโยโคทุกโข ปิเยหิวิปะโยโคทุกโข ยัมปิจฉังนะ ละภะติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะ ปัจจุปาทานังขันธาทุกขา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะสะมุทะโย อริยสัจจัง ยายักตัณหาโปโน โปโนภะวิ ภะวิกา นันทิราคะสหะคะตา ตันตะตันราภินันทินี เสยยะถีทัง กามะตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรโธ อริยสัจจังโย ตัสสา เยวะ ตัณหายะ อะเสสะวิราคะนิโรโธ จาโค ปะนินิสสังโฆ มุตติ อะนาละโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธะคามินีปะฏิปะทา อริยสัจจัง อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปะทินัง ทุกขังอริยสัจจัง ปะริเยยันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุ เตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขังอริยสัจจัง ปะริญาตันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะ นุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ อิทัง อิทังทุกขะสมุทโย อริยสัจจันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ อิตังโข ปะทิ ปะนิทัง ทุกขะสมุทโย อริยสัจจัง ปะปะหาตัมพันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะสมุทโย อริยสัจจัง ปะหินันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปะนิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง ฉันชิกาตัป ตัพพันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขนิโรโธ อริยสัจ จัง ฉัน ฉัสสิกะตันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทา อริยสัจจันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง ภาเว ตัพพะพันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ยาวกีวัจจะเม ภิกขเว อิเมสุ จตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัต ปริวัฏฐัง ทวาทสาการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสะนัง นะสุวิสุทธัง อโหสิเนวะ ตาวาหัง ภิกขเว สะเทวะเกโลเกสะมาระเกสะพะมะเกสัสสะมะนะพรหมานิยาปชายะสัสสะเทวะ นุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจัจยาสิยะโตจะโขเมอภิ ภิกขเวอิเมสุ จตูสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัฏฐังทวาทสา การัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสะนังสุวิสุทธัง อโหสิ อะทาหัง ภิกขเว สะเทวะเกโลเกสมาระเกสะพะมะเกสัสสะมะนะพรหมนิยาปชายะสะเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจัยาสิญาณัจจะปะนะเมทัสสะนังอุป ปาทิ อะกุปปาเมวิมุตติ อะยะมันติมาชาตินันทิทานิบุพ บุนัพพะโวติอิทะมะโวจะ ภะคะวา อันตะมานาปัจจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุอิมัสมิงจะ ปะนะเวยากะระ นัสมิง พันนะมาเน อายัสมะโตโกฏัณณัสสะวิระชังวีตะมะรังธัมมะจังขุอุทปาทิ ยังกิจจิสมุทยะ ธัมมังสัพสัมพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะ ภควตาธัมมจักเกกุมภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุ เอตัปภควาตา พาราณสียัง อิสิปตะเนมิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อปปติวัตติยัง สมณะสมะเนนะวา พรหมะเนนะนะวาเทเวนะวามาเรนะวาภุมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมิติภุมมานังเทวนังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุจาตุมหาราชิกานังเทวนังสัทธังสุตวาตาว ติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุ ตาวติสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุ ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสุ สัทธมนุสสาเวสุ ตุสิตานังเทวานังสัน สัน สันทังสุตวานิมานราตีเทวสันทมนุสสาเวสุ นิมานารตีเทวนังสัทธาสุตวาปรนิมิต วสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุปร นิมิตวาสวันติตีนังเทวนังสัทธังสุตวาพม มกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุเอตัพพะควาตาภาราณสียัง อิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวปวัตติตังอัปปติวัตติยังสามเนนะวาภม มะเนนะวาเทเวนะ วามาเรนะวาพมมุนาวาเกนะจิวาโรกสมิติ อิติหะเตนะ คะเนนะเตนะมุ มุหุเตนะ ยาวะพมมะโรกาสัทโท อัป พุคัญฉิอะยังจะทัสทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัปปิสัมสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนจะโอราโรโอภาโสโรเกปตุระโหติอติกัมเมวะเทวนังเทวะ เทวานุภาวังอัฏฐโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกทัญโยอัญญาสิวัตโกโกทัญโยติอิหิ อิติหิทังอายสมะโตโกทัญญัสสะอัญญาโกทัญโยเตวะนามังอโหสีติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิป ตโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะถิทางจัตตาริปุริสยุคารานิอัฏฐปุริสยุคาราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุณณังเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมัตโปสัตถุโนทีปังกะเรเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสโกปัชชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชนา นะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะสกตวาพุทธรัต นังโอสถังอุตตมวรังอิหิหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปสเมตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริราหุปัสสะ มะนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพายาวุปัสสเมตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังขเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปัสสเมตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเท เวทิตัพโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะถิทังจัตตาริปุริสยุคารานิอัฏฐปุริสุคาราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุณณังเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสโกนังอุปาสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะ ปะโพตัญจะมหาราชาตวังมันโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสโกปัชชังทัสมิงกิเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชนา นะเยมณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอิหิตังเทวมนุสานังพุทธเตชะ โสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปสเมตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริราหุปสมนังธรรมเตชะนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปสเมตุเตสกตวาสัคครัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังขเตเชนะโสทินานัสสันตุปัท ปัทวาสัพเพโรคาวุปสเมตุเต อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัม อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะถิทัง จัตตาริปุริสะยุคารานิ อัฏฐปุริสุคารา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญังเขตตัง โลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหะหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโป สัตถุโนทีปังกะเรเทโวสัสุโปเส ถิกินจิเทโวเยสโกปัชชังทัสมิงกิเนวาทัตตาปิยัง กันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชนา นะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพ ชนาพหูชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิ ตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปสเมตุเตสกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริราหูปส มานังธัมมเตเชนังโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพภะพยาวุปสเมตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆ เตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปสเมตุ ตุเต